เมื่อวันงานของเรา วันที่ 21 วันงาน หมอนุ่นโรงพยาบาลพระราม 9พาหมู่พาคณะมาล้างห้องน้ำในวัดป่าบ้านตาดแล้วหมดเลย มันตั้งกี่สิบห้องห้องน้ำ วัดป่าบ้านตาดนะ ข้างนอกข้างใน หมอนุ่นกับหมู่คณะโรงพยาบาลพระราม 9เลย พากันมาล้างห้องน้ำจนหมดทุกห้อง น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งเนี่ย อานิสงส์ของการล้างห้องน้ำนี่โอ้มากมายดังที่หลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังเนี่ยนะ เกิดมาผิวพรรณผ่องใส มีสง่าราศีงดงามอย่างแน่นอนเลย คือ วัด หน้าตาของวัดเนี่ยก็คือห้องน้ำ เพราะน้ำห้องน้ำเนี่ยความสะอาดของห้องน้ำในวัดเนี่ย เป็นความสำคัญอย่างยิ่ง แล้วตอนนี้คนเข้ามาในวัดเนี่ย เข้ามาก็เยอะแยะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยจิตอาสา ดูวัดป่าหนองไผ่เรา พอมีคนเข้าห้องน้ำออกมาปั๊บก็มีคนเข้าไปเช็ดถูทันทีเลย พอมีคนเข้าไปออกมาปุ๊บก็มีคนเข้าไปเช็ดถูทันที ห้องน้ำยังสะอาดอยู่ตลอดตอนนี้บุคคลเหล่านั้นก็ล้วนแต่จิตอาสาทั้งนั้นแหละ เห็นบุญ บุญเป็นความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำถ้ามีความสะอาดสะอ้าน คนเข้าไปเขาก็มีความสุขมีความสบายเขาเรียกสุขขา ให้ความสุขแก่คน เข้าไปจริงๆปลดเปลื้องทุกข์ คิดดู คนปวดขับถ่ายแล้วมันทุกข์ขนาดไหนถ้าไม่มีที่ให้ระบายการขับถ่ายมันบีบคั้นมันทุกข์ทรมานขนาดไหน แต่พอเข้าไปเจอห้องน้ำที่สกปรกรกรุงรังมีกลิ่นที่น่าสะอิดสะเอียน ความทุกข์นั้นมันจะคลายไป แต่มันก็มีความทุกข์อีกอันหนึ่งเข้า มาปะปนผสมปนเปไป มันก็ไม่ได้พ้นจากทุกข์ แต่ถ้าเป็นห้องน้ำที่สะอาดสะอ้าน ไม่มีกลิ่นที่น่าเสียเอียน มีแต่ความสะอาดสะอ้าน มีความทุกข์เข้ามาพอเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยแล้วมันระบายทุกข์หายทุกข์หมดเลยปลดเปลื้องทุกข์หมดพ้นจากกองทุกข์ขึ้นมา นี่แหละบุคคลผู้ให้ความสุขให้ความพ้นทุกข์อันนั้น จึงนับว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างมหาศาล ที่หลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังนั่นแหละ ขนาดคน บ้าเนี่ยนะแต่ไม่ใช่บ้าแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวมากครึ่งบ้าครึ่งดี แต่บ้าในลักษณะขยันทำงาน ล้างแต่ห้องน้ำอยู่ตลอดใครจะเข้าใครจะออก ก็ไม่สนใจนะ ล้างห้องน้ำอยู่ตลอดอยู่อย่างนั้น เป็นนิสัยอยู่อย่างนั้นก็อาศัยกินข้าวก้นบาตรพระ ก็อยู่ในวัดแต่พระเห็นว่าขยันหมั่นเพียร ก็เลยให้ข้าวให้น้ำกิน ก็กินแล้วก็นอนอยู่ในวัดล้างห้องน้ำอยู่เป็นประจำทุกวันทุกวันนี่แหละ แต่มีเด็กน้อยอยู่ข้างวัดก็เป็นคนขี้ทุกข์ขี้จนนี่แหละ ก็คุกคีเล่นกับไอ้คนบ้าคนนี้ เล่นกันคุกคีอยู่ใครมีไอ้คนบ้ามีของกินก็แบ่งให้เด็กน้อยนี่กินเด็กน้อยมีอะไรก็แบ่งให้คนบ้ากิน ก็อยู่กันมาคบค้าอยู่กันมาตลอดนั่นแหละไอ้คนบ้าก็ล้างห้องน้ำไปตลอด จนต่อมาไอ้เด็กนั่นก็โตเป็นสาวขึ้นมา ก็แต่งงาน เด็กคนบ้าที่ก็แก่ตัวขึ้นมา ก็ไปอยู่กับเด็กสาวคนนี้บ้างอยู่ในวัดบ้าง เปรียบวนไปวนมาเนี่ยแหละ จนต่อมาไอ้เด็กสาวนี่มันก็ตั้งท้องขึ้นมาไอ้คนบ้านี่ก็ไปอยู่ด้วย พอเด็กสาวนี่ตั้งท้องขึ้นมาก็พอดีคนบ้านี่ก็ตายป่วยตายเด็กสาวนี่ก็ทำศพให้ ก่อนที่จะไปเผาก็เอาถ่านเนี่ยขีดที่ต้นขาเนี่ย ขีดที่ต้นขาดำปื้อมาน่ะแล้วก็เผาไป ตอนนี้พอ ไอ้เด็กผู้หญิงคนนี้คลอดลูกออกมาก็เป็นลูกผู้หญิงมานี่ ลูกผู้หญิงไอ้ต้นขาก็มีรอยขีดนั่นแหละที่เหมือนกับตัวเองทำหมายใส่ไอ้ขาคนบ้าไปนั่นแหละมันเหมือนกับเปี้ยเลยเนี่ยไป ไอ้เด็กผู้หญิงนี่ก็เกิดมาก็โตมาพอรู้เดียงสานี่ก็แบบเคิมๆไปแบบนี้นะ ครึ่งหลับครึ่งตื่น จะว่าฝันก็ไม่ใช่แต่รู้ในเรื่องหนหลังของตัวเอง รู้ในเรื่องหนหลังของตัวเองว่าตัวเองเป็นคนบ้า ล้างห้องน้ำอยู่เป็นประจำอะไรต่ออะไรอยู่ล้างห้องน้ำเช็ดถูห้องน้ำใครจะเข้าใครจะออกไม่สนใจตัวเองก็ล้างแต่ห้องน้ำ แล้วก็อยู่กับเด็กสาวผู้นี้ไอ้คนบ้านี่ก็เลยไปถาม แม่เนี่ยแม่หนูชาติก่อนหนูเป็นคนบ้าใช่ไหม แม่ก็เลยบอกว่าเอ้าก็ดูต้นขาเองสิ มีรอยขีดหรือเปล่าล่ะพอมันมีรอยขีดมันก็ขีดศพไปนั่นแหละ ไอ้เด็กสาวคนนี้ไอ้เด็กผู้หญิงคนนี้โตขึ้นมาเนี่ย พอโตเป็นสาวเป็นนางขึ้นมาเนี่ยมันพูดประกาศเลยนะ ถ้ากูยังไม่ตายไม่มีใครสวยเกินกูหรอก มันกล้าพูดขนาดนั้นเนี่ย ผิวพรรณนี่มันเบิกบานมันผ่องใสมันใสมันสว่างใครเดินสวนไปต้องหันกลับมามองเลยไป ผิวพรรณสะอาดสะอ้านไม่มีรอยไม่มีขีดไม่มีข่วนไม่มีจุดตำหนิด่างดำอะไรเลยมันใส ผ่อง เหมือนกับมีแสงสว่างออกมาจากตัวนั่นแหละ สวยงามขนาดนั้นเลยไป นี่แหละอานิสงส์ของการล้างห้องน้ำอยู่ แล้วขณะนั้นขนาดเป็นคนบ้านะถ้าเราเป็นคนดีๆมีสติมีความศรัทธา รู้จักบุญรู้จักคุณไปล้างเนี่ยมันจะอานิสงส์ขนาดไหน อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะไม่ใช่ไม่ที่นิทานเล่าปลำปลาบุคคลนั้นก็ยังอยู่เนี่ย ยังทุกวันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่มันก็อายุรุ่นเดียวกับหลวงพ่อนี่แหละ70 กว่าปีใกล้80แล้วนี่ แต่ผิวพรรณก็ยังผ่องใสกันอยู่แบบนั้นเนี่ย นี่คืออานิสงส์ของการล้างห้องน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องน้ำในวัดเนี่ย ก็ต้องอาศัยจิตอาสาถ้าอาศัยคนในวัดอย่างเดียว บางทีมันก็ไม่ทันก็ไม่พอกัน เพราะคนในวัดจะมาดูแลเฝ้าห้องน้ำอยู่ตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะท่านก็มีกิจมีภาระอื่นมีกิจที่จะมาทำความเพียรมาศึกษามาประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นบางท่านก็มีเวลามีช่วงเป็นระยะเวลา ที่มาทำกิจวัตรดูแลห้องน้ำแต่ว่าห้องน้ำมันมีคนเข้าอยู่ตลอดเวลา ถ้ามันขาดช่วงในการทำความสะอาดไปสักช่วงนึงมันก็อาจจะสกปรกขึ้นมาได้ คนเข้ามาในช่วงนั้นมันเขาก็จะรู้สึกสะอิดสะเอียนเพราะฉะนั้นถ้าหากมีจิตอาสาใครเข้ามาเนี่ยเข้ามาแล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดปัดฝาดเช็ดถูได้ก็ปัดฝาดเช็ดถูไปล้างได้ก็ช่วยกันล้าง ไม่ใช่เข้าไปเห็นความสกปรกแล้วก็ไม่สนใจหรือแถมทำความสกปรกเพิ่มขึ้นอีกมันก็ไม่เป็นบุญไม่เป็นกุศลเลยถ้าช่วยกันดูแลช่วยกันรักษาอย่างน้อยๆแต่มา ทำความสะอาดให้ไม่ได้ก็ช่วยกันรักเลยช่วยกันดูแลไม่ให้มันสะอาดไม่ให้มันสกปรก คือตัวเองเข้าไปใช้อย่าไปทำความสกปรกให้เกิดขึ้น ถ้ามากกว่านั้นก็ช่วยกันทำความสะอาดขึ้นมาให้มันสะอาดอยู่ตลอดเวลาให้มันเหมาะต่อการเป็นที่ต้อนรับอาคันตุกะผู้ที่มาเยือนเรา เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยมันเป็นหน้าเป็นตาของวัดที่แท้จริงคนโบราณเขาว่ายังไงเขาว่าดูวัดให้ดูฐาน ดูนางให้ดูแม่ ดูให้แน่ๆก็ดูให้ถึงโคตรถึงเง่าไปน่ะเห็นไหมล่ะ คือมันเป็นแบบอย่างมาเนี่ย ถ้าวัดเนี่ยถ้าดูวัดให้ดูฐาน ถ้าฐานก็คือส้วมเนี่ย ถ้าส้วมมันสะอาดสะอ้านไม่ต้องไปดูที่อื่นหรอกที่อื่นมันสะอาดแน่เพราะห้องน้ำเป็นสิ่งที่รักษาได้โดยยากมันยังสะอาดแต่แล้วที่อื่นมันรักษาได้ง่ายๆมันจะไม่สะอาดได้ยังไง เห็นไหมเนี่ยแหละมันเขาว่าดูวัดให้ดูฐานดูนางให้ดูแม่ไปดูหาผู้แซ่ผู้สาวมาเป็นลูกสะใภ้เนี่ยต้องไปดูแม่มันนะแม่มันมีจริตนิสัยอย่างไร ถ้าแม่เป็นคนมีจริตนิสัยดีเป็นคนดีเป็นคนมีศีลมีธรรมลูกเต้ามันก็เรียนแบบแม่นั่นแหละมันก็ไปเดินตามรอยแม่มันก็เป็นคนดีมีศีลมีธรรม เขาว่าแบบนั้นดูนางให้ดูแม่ถ้าดูใจให้ดูแน่ๆก็ไปอีกดูถึงโคตรเหง้าจะไปนู่นน่ะ จากเชื้อสาย มาจากผู้ดีมีศีลมีธรรมมันก็สืบต่อกันไปเรื่อยเรื่อยๆมันเดินตามรอยกันอย่างนั้นเขาจึงคนโบราณก็จึงว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเห็นไหม ลูกไม้มันหล่นมาก็แปะอยู่แต่อยู่คนต้นนั่นแหละพ่อแม่เป็นอย่างไรเป็นลูกเต้าก็มักจะเป็นอย่างนั้น มันก็มีบ้างหรอกไอ้ลูกยางเนี่ยปลิวออกไปไกลมันก็แต่ว่ามันน้อย แต่ส่วนมากก็เป็นหล่นแปะอยู่ใต้ต้นนั่นแหละไอ้ที่ประเภทที่เป็นลูกยางเนี่ยหล่นห่างไกลต้นมันน้อยมันก็มีเราก็ไม่ ว่าไม่ใช่ว่ามันไม่มีเลย ไอ้พ่อแม่มีศีลมีธรรมแต่ลูกเป็นขี้เหล้าเมายาขี้ฝิ่นกินกัญชาก็มีแต่มันก็น้อยเหลือเกินเป็นน้อยจนเนี่ยเอาไฟไปส่องหาแทบไม่เห็นเนี่ยไป แต่มันก็มีเศษส่วนน้อยๆ แต่ที่แท้จริงก็คือหล่นอยู่ใกล้ต้นนั่นแหละ อันนี้ก็คือเรื่องบุญอยู่ใกล้ตัวของเรา เพราะฉะนั้นการแสวงหาบุญเนี่ย มันเป็นสิ่งที่หาไม่ยากหรอก มันอยู่ใกล้ตัวเราเองถ้ารู้จักมองรู้จักดูรู้จักหารู้จักทำแล้วเป็นบุญเป็นบุญนะบุญเป็นบุญที่ง่ายๆไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญอะไรเลย แล้วบุญนั้นมันก็จะให้ผลเราตลอดเวลาตลอดไป ตราบใดที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ทั้งภพนี้ภพหน้านั่นแหละบุญนั้นก็จะหนุนส่งเราชีวิตให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้ามีแต่ความสมปรารถนาตามที่เราปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ ตั้งใจรับพรตั้งใจรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคัลลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัจจันตุสัมภโล วิดันสตุมันเตภวัตวันตาลาย เขียนเท คายโยโก ภวะอภิวันทนาเส สาธิจังโวยทา ปจายโน จา ตา ธรรม วันทันติอายุวานโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยาสา โดยคารโคพยาเวลาโสกาสตุจุปัตตวา อานิกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังลาพังโสทิภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยาสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวเสถีภวันตุเต ปาวตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมบะทานุภาเวนัยสตาโสติ ตุเต ปาวตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมบะธัมมานุภาเวนัยสตาโสติภวันตุเต ปาวตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมบะสังฆานุภาเวนัย สทาโสติภวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน